สวัสดีครับ ได้เครื่อง ชั่งน้ำหนักมาใหม่นะครับ จาก ดีแคทลอน นะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาดูจะใช้งานได้หรือเปล่า ถูกจังเลย นี่นะครับ จะมาแกะดูกันว่ามีอะไรบ้าง อืม นี่นะครับ นี่ ใหม่แกะกล่อง อันนี้คู่มือการใช้งานครับ ไม่รู้อ่านไม่ออก
อะไร
นี่นะครับ ก็จะมีเป็นเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะครับ แถมถ่านมาด้วย สามก้อน นี่นะครับ
เขาก็บอกว่าอ่านไม่ออกแล้วมารีวิวทำไม
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ใส่ถ่าน นี่ใส่ถ่านสามก้อน เราจะมาทดลองกันนะครับ ครับ ถ่านสามก้อน ใส่ไปเลย จะมาทดสอบกันเลยนะครับ นี่นะครับ สีฟ้าสวยงาม แค่ครึ่งขาก็ห้าสิบแล้ว
มันโกหกว่าเครื่องชั่งอะ
หกสิบสี่ หกสิบสาม ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย
เซ็ตมันต้องตั้งก่อนดิ
หกสิบ
มันต้องตั้งก่อนหรือเปล่า
โอเคนะครับ
สามพวงค่ะ ยายเอาไปเลยค่ะ สามร้อย อีกสองร้อยเก็บเป็นทางเข้านะคะ
เจ็ดสิบสองจุดสี่ เยี่ยมเลยครับใช้งานได้โอเค
ขอบใจนะคุณหนูมีความเจริญเจริญลูก